ออกเสียงพร้อมๆกันลูกกราบขอขมาบิดามารดา,ดา,ดาและเจ้ากรรมนายเวรหากชีวิตของลูกสะดุดและติดขัดอะไร,ะะะไรเนื่องด้วยกรรมอันใดบุญวันนี้นนขอขมาทุกท่านเจ้ากรรมนายเวรเปิดทางให้ชีวิตข้าพระเจ้า เดินทางสายบุญได้สะดวกด้วยเถิดอย่าเจ็บอย่าไข้ยอย่าเป็นอะไรหนักหนา,าเพื่อจะได้สร้างบุญสะดวกชาตินี้เกิดมาเพื่อสร้างบุญและจะอุทิศไปให้เสมอเสมอรับส่วนบุญแล้วอยู่คนละส่วนนะให้ชีวิตข้าพเจ้าจเจริญต่อไป ขอโทษขออภัยที่เคยร่วงเกินไว้บิดามารดาหากลูกร่วงเกินไว้แล้วยังติดหนี้กรรมกันอยู่ทำให้ชีวิตลูกสะดุดติดขัดทั้งปวงอโหสิกรรมให้ลูกด้วยเิดให้ชีวิตลูกเจริญนับจากนี้สืบไป อาโหสิกรรมด้วยเถิน